สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆค่ำๆเนาะนะครับผมแดดร่มลมตกเมื่อนี้กับบ่มีฝนนะครับเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับเนาะในเลขในสูตรนี้นะครับเฮาสิใส่เลขสองสูตรนะครับในสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองในเลขสองสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขสองตัวสูตรที่สองนี่ได้เลขตัวเดียว ก็คือหลักหน่วยบนตัวเดียว นะครับเนาะแต่ว่าเสี่ยวมาเสียบชนกับสูตรสองตัวนี้มันจะชนกันหรือไม่นะครับถ้ามันบ่ชนกันก็ต้องจับเป็นสามตัวเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้สองตัวตัวนี้ตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าชนก็เอาตัวเดียวนะครับเนาะ เพราะว่าเลขสูตรที่สองนี่ มันมีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อที่เทียบชนเนาะนะครับเดี๋ยวเฮากะสีมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเนาะกะเดินมาเพราะท่านหลายงวดเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวนะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับในงวดนี้สิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวเฮากะสีมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผม ในการประมวลผลนะครับเฮาใส่ตำแหน่งนะครับก็คือใน สูตรที่หนึ่งนี่เป็นเลขสองตัวนะครับใส่หลักแสนหลักพันหลักร้อย นะครับแล้วก็หลักสิบล่างสองครั้งบวกห้าคงที่ได้เท่าไหร่บวกสามได้เลขสองตัวนะครับจังเฮาที่ว่างไว้นี่นะครับเนาะ ก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขเก้านะเลขเก้าตัวนี้เนาะนะครับหลักพันก็คือเลขสามนะครับหลักร้อยคือเลขห้า หลักสิบล่างคือเลขเจ็ดสองเทียเป็นสี่บวกห้าคงที่นี่ครับ ในตัวนี้เนาะแล้วก็บวกกันไปเลยนะครับเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกห้า เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับได้หกนะครับตัวนี้เนาะนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งได้หก นะครับแล้วก็บวกสามนะครับพอบวกสามก็สิเป็นเก้าเนาะ เป็นเก้าได้สองตัวได้เลขสองตัวนะครับเนาะแต่ว่าในสูตรที่สองนี่ มันสิได้เลขตัวเดียวนะครับเฮาสิใส่เลขเพียงสองตำแหน่ง มาประมวลผลนะครับก็ใส่หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลขเก้า นะครับ หลักสิบ หลักพันนะครับหลักพันสองครั้งสามสองเทียก็เป็นหก นะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ นะบวกหนึ่งคงที่เนาะนะครับบวกกันไปเลยนะครับ เก้าบวกศูนย์เอ่อเก้าบวกหนึ่งมันก็สิเป็นศูนย์มันก็สิเหลือหกตัวเดียวนะครับก็ได้หก ได้หกนะครับ ได้หกมันก็สิมีคือกันอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สองตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ก็จะเหมือนหนึ่งตัวนะมันจะคือกันชนหนึ่งตัวนะครับก็แสดงว่านะครับค่อนข้างที่สี่นะครับอ่ามันก็มีโอกาสที่จะมาสูงเพราะว่ามันชนนะครับแล้วบานที่นี้เลขออกไปที่ ในงวดนี้เนาะหนึ่งหนึ่ง หก นะครับกะมาเลขหกนะครับเนาะมาเลขหก นะครับ มาเลขหก แต่ว่าตามที่จริงแล้วเราเอาสูตรเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าเอาสูตรนี้มาเพื่อเป็นตัวยืนยันนะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้มีตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเราก็เอาสองสูตรนี้มายืนยันนะครับว่ามันก็จะมีตัวชนไหมนะครับเนาะนะครับเพื่อความมั่นใจขึ้นไปอีกนะครับในงวดต่อมานะครับเฮากาสีประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับในงวดต่อมานะครับเฮาก็ใส่หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้าเนาะนะครับ หลักพันคือเลขศูนย์ นะครับหลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลักสิบล่างก็คือเลขหนึ่งสองเทียก็ได้สอง นะครับแล้วก็บวกห้าคงที่ นะครับในตัวนี้เนาะบวกห้าคงที่ นะครับ บวกกันไปเลยนะครับ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดนะครับ เจ็ด นะครับเจ็ดแล้วก็บวกสามนะครับเนาะนะครับบวกสามก็จะได้ศูนย์ นะครับบวกสามนะครับตัวนี้เนาะ บวกสามนะครับสำหรับในสูตรที่สองนี่จะมีเจ็ด จะมีศูนย์ไหมนะครับ เข้าไปใส่หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลขเก้า เลขเก้าเนาะหลักพันก็คือเลขศูนย์สองเทียก็ได้ศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ นะครับก็แสดงมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะสำหรับสูตรที่สอง ถ้าเขาบวกกันนะครับเก้าบวกศูนย์ในเก้าบวกหนึ่งก็สิเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะ ถ้าได้ศูนย์ก็จะชนศูนย์นะครับชนศูนย์เนาะ ถ้าชนศูนย์นะครับเนาะนะครับในงวดต่อมาเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับหกเก้าศูนย์ หก เก้าศูนย์ นะครับก็จะไปที่เลขศูนย์นะครับเนาะนะครับ ชนศูนย์ศูนย์มา ในหลักหน่วย บนนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ งวดต่อมาประมวลผลไปเลยนะครับ นะครับงวดต่อมาเนาะนะครับ นะครับเนาะงวดต่อมาเราก็จะใส่หลักแสนนะครับก็คือเลขสองเนาะเลขสอง นะครับ แล้วก็หลักพันคือเลขห้า นะครับแล้วก็หลักร้อยคือเลขหก นะครับแล้วก็หลักสิบล่างก็คือเลขหกนะครับสองเทียก็สิเป็นสองนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่ นะครับ ในตัวนี้ก็บวกกันไปเลยนะครับเนาะ สองบวกห้าก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็จะเป็นสาม สามบวกสองก็จะเป็นห้า ห้าบวกห้าก็จะเป็นศูนย์นะได้ศูนย์นะครับ ตัวที่หนึ่งได้ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์บวกสามนะครับก็จะได้สามนะครับ ก็จะได้สาม นะครับเนาะ นะครับแล้ววานที่นี่นะครับในสูตรที่สองจะมีศูนย์และสามหรือไม่นะครับเนาะ เขาก็บอกกันไปเลยนะครับเนาะใส่หลักแสนนะครับก็เลขสอง นะครับหลักพันสองเทียนะครับคือเลขหาสองเทียเป็นศูนย์ นะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ครับบวกหนึ่งคงที่เนาะ ก็บวกกันไปเลยนะครับสองบวกศูนย์ได้สองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามนะครับได้สาม ถ้าได้สามนะครับก็จะชนสามนะครับชนสามนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ เลขสิออกไปที่ห้าเก้าสามนะครับ นะครับในงวดล่าสุดนี้ห้าเก้าสามเนาะ ตัวนี้เราเขียนตามผลเนาะนะครับ ครับกะที่ชนสามนะครับเลขสามกับสีมาในหลัก หน่วยบนนะครับชนสาม สามก็จะมา ในหลักหน่วยบนในงวดล่าสุดนี้เนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็สิมาประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะสีแดงมาเป็นตัวใดนะครับ สำหรับในงวดนี้ นะครับเฮาก็ที่ใส่หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลขห้าเนาะเลขห้า นะครับหลักพันคือเลขศูนย์ นะครับ หลักร้อยก็คือเลขห้าอีกนะครับเนาะเลขห้านะครับ แล้วก็หลักสิบล่างคือเลขสี่ สองเทียก็สิเป็นแปด นะครับแล้วก็บวกห้าคงที่ นะครับ บวกกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับ บวกกันไปเลยห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้ามันก็สิเป็นศูนย์นะครับ แปดบวกห้าเป็นสาม ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าเป็นสาม ได้สามนะครับ นะครับได้สามนะ บวกสามนะครับบวกสามก็จะเป็นหก เอา บานที่นี่นะครับ ก็จะมาในเลขเด็ดของเราทั้งหมดนะครับตัวใดก็ได้นะครับเนาะตัวใดก็ได้ ระหว่างสามและหกนะครับงวดนี้ออกมาสามและหกนะครับเนาะ นะครับถ้าเป็นตัวเก้านี่นะครับเนาะก็ยากอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่ที่ได้ออกมาเป็นตัวใดสามและหกนี่เนาะนะครับ สามและหก ใส่หลักแสนนะครับก็คือเลขหาเนาะ นะครับ หลักพันสองเทียก็คือเลขศูนย์สองเทียก็ได้ศูนย์ นะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ บวกกันเลยนะครับห้าบวกศูนย์เป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกมันก็จะได้หกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้หก นะครับตัวเดียวนะครับเป็นเลขตัวเดียวเนาะนะครับแล้ววานที่นี่มันก็ได้ชนกันไปที่เลขหกนะครับ มันจะชนกันไปที่เลขหก เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับ ก็จะไปที่เลขหกนะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับไปที่เลขหก นะครับสำหรับในเลขหน่วยบนตัวเดียว นะครับหน่วยบนตัวเดียวสีแดงมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ เอานะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในเลขตัวนี้นะครับมันก็เป็นเลขมาสองสูตรนะครับสองสูตรนะครับบ่ได้มาตัวเดียวโดดๆนะครับมีเพื่อนมาด้วยนะครับเนาะในสูตรนี้จะมีเพื่อนนะครับเนาะมีเพื่อนก็คือมีคู่มานำนะครับเนาะก็มีตัวยืนยันมาด้วย นะครับ บ่ได้มาตัวเดียวไม่ใช่มาคนเดียวโดดๆนะครับเนาะ อ่านี่นะครับเนาะก็จะมีตัวยืนยันมาด้วยนะครับเนาะนะครับในเลขงวดนี้เดินมาสามงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ นะครับสำหรับเลขมันก็เป็นเลขตัวเดียวนี่นะครับมันก็สีเดินบ่โดด นะครับก็จะไม่นานนะครับอยู่ในราวประมาณหาหกงวดนี่ก็โอเคนะครับ นะโอเคจะอยู่ในประมาณนี้สำหรับเลขตัวเดียวนะครับ เอานะครับเนาะเฮากับประมวลผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเลขนะครับในหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวหลักสิบบนตัวเดียวสิมีบอเดียวเฮากับสิเบิ่งให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับว่าจะมีความเป็นไปได้บอนะครับสำหรับหลักสิบบนตัวเดียว ถ้าชนสองศูนย์แบบนี้นะค่อนข้างที่สิมั่นใจนะครับเนาะนะครับค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าถ้ามันชนแล้วนะครับเนาะถ้ามันบ่มีตัวชนแบบนี้เฮาก็สิเลือกยากนะครับเนาะจะเลือกยากศูนย์กับสามเนี่ยเฮาก็สิเลือกยากนะครับนะครับอย่างเจ็ดกับศูนย์เนี่ยเฮาก็สิเลือกนะครับเนาะเลือกยากนะครับ อย่างหกกับเก้าสิเฮาก็สิเลือกยากนะครับเพราะว่าส่วนมากเฮาสิเลือกเลขตัวที่สวยงามก็คือเลขเก้าแบบนี้นะครับเนาะเลขเก้านะครับมันสอบมาหลักเนาะหลักหน่วยนะครับแล้วก็จังแบบนี้ก็สิเลขเจ็ดนะครับมันสอบมาหลักหน่วยเฮาก็สิหมายไปที่เลขเจ็ดเนี่ยมันก็พลาดไปนะครับเพราะว่าเลขศูนย์มันมานะครับนะครับจังงวดแบบนี้นะครับเนาะก็เลขสามสี่จังสี่มันก็มีโอกาสอยู่นะครับมีมีอ่าเฮาอาจจะเลือกถืออยู่นะครับเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ยมันก็บ่ค่อยมักสิมาหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าเป็นเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดแบบนี้มักสิมาหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับจังงวดนี้คือกันนะครับเนาะงวดนี้ก็เหมือนกันงวดต่อไปนี่นะครับเนาะนะครับเลขสามกับเลขหกจังสี่แบบนี้นะครับเนาะแต่ว่ามันก็สิมีทางเลือกอยู่อย่างหนึ่งนะครับเนาะก็คือในงวดที่ผ่านมามันเป็นเลขสามแล้วนะมันจะเป็นตัวเก่าถ้าเป็นตัวเก่ามันก็ยากอยู่นะครับเฮาก็สิเลือกไปที่เลขหกนะครับถ้าบ่มีตัวมาเทียบแบบนี้เนาะนะครับแต่ว่าตัวมีมีตัวมาเทียบแบบนี้ก็จะเปลี่ยนตัวเลขนะครับเปลี่ยนจากตัวเดิมเป็นสามนี่จะเปลี่ยนเป็นหกแบบนี้นะครับนะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแต่ว่าในหลักในเลขเด่นของเฮามีบ่มีนะครับมันมีเลขล้านเปอร์เซ็นต์มีสามตัวคือสาม สี่ หกนะครับล้านเปอร์เซ็นต์มีสาม สี่ หกนะครับนี่นะครับสาม สี่ หกนะครับแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่สิมาออกนำกันนี่สูงมากนะครับในเลขล้านเปอร์เซ็นต์สาม สี่ หกนี่นะครับอาจจะออกไปที่สาม สี่ หกเลยก็ได้นะครับเนาะนะครับเลยจะออกเป็นสี่ สาม หกก็ได้นะครับเพราะว่าในหลักสิบหลักหน่วยของเฮานั้นมันมีสามและหกทั้งสองหลักนะครับสำหรับเลขคู่บนนะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยบนในเลขของเฮานะครับเนาะที่เฮาจับมาเลขมันเข้ากันหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมาสูงมากนะครับเนาะนี่นะครับมันจะมีสี่และหกนี่นะครับเนาะนี่นะครับมันจะมีสี่นะครับแล้วก็มีหกนี่ครับสอง สาม สี่เนี่ยสอง สาม สี่แล้วก็หกนี่นะครับเนาะนะครับสาม หกอันนี้ก็สาม หกนะครับมีหกอยู่ทั้งสองหลักมีสามอยู่ทั้งสองหลักนะครับแล้วก็มีศูนย์อยู่ทั้งสองหลักนะครับในเลขชุดนี้เนาะนะครับเลขหกตัวนี้ก็ชนแล้วนะครับชนหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็ยืนหกในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นอื่นไปไม่ได้มีแต้มอยู่สามแต้มคือศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่นะครับถ้าหกแต้มนะครับก็ถ้าเลขหกนะครับ ถ้าเลขหก นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ สูตรแต้มร่วมตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่เฮาใส่เป็นประจำสูตรหลักคือตัวนี้นะครับเอาตัวนี้เป็นสูตรหลักแต่ว่าถ้าเป็นตัวเด่นนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะหลุดนะครับตัวเด่น นะครับแต่ว่าคันสามแต้มมันก็จะเป็นถ้าเป็นหกนะครับในสามแต้มนะครับสามแต้มถ้าเป็นหก ก็จะมี นะครับมีหกไหมนะครับหก หกในหลักหน่วยนะครับเนาะก็จะมีสอง หก แปดแต้มสาม หก เก้าแต้มสี่ หก ศูนย์แต้มก็จะมีสี่ หกนี่นะครับนะนี่นะครับมีคู่เดียว มีคู่เดียวเท่านั้นนะครับที่จะเข้าแต้มสามนะครับเอ้ยจะจะเข้าแต้มเด่นนะศูนย์นะครับ แต้มศูนย์แต้มสามแต้มสี่นะครับ ถ้าหกตัวนี้นะครับเนาะนะครับมันจะมีอยู่คู่เดียวเท่านั้นที่จะเข้าแต้มเด่น นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่สองคู่นี่ที่เขาแต้มหลักนะครับแต้มสุดหลัก นะครับเนาะก็จะมีสี่ หกนี่ครับสาม สี่ หกนี่มีโอกาสมีโอกาสสูงมากนะครับ นะครับสาม สี่ หกมีโอกาสสูงมากนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ในเลขงวดนี้นะครับถ้าเป็นศูนย์ หกนะครับก็ไม่เข้าแต้มเด่นนะครับแต่ว่ามันก็ หกแต้มอยู่ในตัวนี้ก็ไม่มีหกแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีหกแต้มเพราะนั้นศูนย์ หกก็มีโอกาสที่จะมาได้น้อยมากนะครับศูนย์ หก นะครับสี่ หกตัวนี้ที่เข้าแต้มมีหกตัวเดียวคือสี่ หก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับสาม นะครับสาม สี่ หกนี่ทั้งสามตัวเลยในเลขล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฮาค่อนข้างที่จะมั่นใจเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันเดินดีนะครับเนาะแล้วก็เป็นเลขที่เฮาใส่เป็นประจำนะครับเป็นเลขมาสามปีแล้วนะครับเดินมาสามปีนะครับสาม สี่ หกในงวดนี้มีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่าเฮาได้เลขหลักแล้วนะครับหลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับ ในตัวนี้เนาะเป็นเลขหกนะครับเดี๋ยวเฮาแต้มสีก่อนนะครับเนาะ แต้มสีก่อนนะครับเลขหกนะครับก็จะเด่นไปที่หลักหน่วยเลยนะครับ นี่นะครับเนาะเลขหก นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เข้าแต้มก็จะเป็นสี่ หกนี่นะครับสี่ หก นะครับ จะเป็นสี่ หกนะครับเนาะหลักร้อยนะครับมีมีสองตัวมีสองตัวคือเก้ากับสาม นะครับเก้ากับสามนะครับ นะครับเลขสามน่าจะไปหลักร้อยร้อยนะครับเนาะสาม สี่แล้วก็หก นะครับแล้วก็เข้าแต้มสามตัวบนด้วยเข้าแต้มสองตัวบนด้วยตัวนี้นะครับเนาะมีโอกาสสูงนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดกสิไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเฮาได้เลขหลักหน่วยบนตัวเดียวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่น่าพอใจแล้วก็เลขสวยนะครับชอบอยู่เข้าเลขเด่นด้วยนะครับมีโอกาสสูงนะครับในงวดนี้สามตัวบนของเรานะครับเนาะ นะครับสามตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมาก็แตกสามตัวในชุดห้าตัวนะครับเนาะแต่ว่าตัวเด่นที่เขาจับบ่เข่าเด้อนะครับมันเข่าในเลขชุดนะครับเข้าในเลขชุดนะครับสามตัวบนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ